มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาที่ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮคือเก่านะครับ
เอ้า น้อยๆ ก็มีตัวนี้ เอ้า
มาเบิ่ง
ไสล่ะตัวเฮ็ดแล้ว โอ้พี่ ฝีมือไผนี่ ฝีมือชีเองบ่นี่ ทีมเฮ็ดตัวใด พญานาคนี่ก็แม่นแล้วบ่นี่ ปาด แม่นบ่ แม่นบ่ นั่นครับ แค่อาทิตย์เดียว เห็นบ่ เป็นแล้ว
ตอนนี้กำลังฝึกครับ เย็บบายศรี ซึ่งตรงนี้ก็เป็นงานฝีมือ ที่สามารถสร้างเป็นรายได้ให้กับเด็กและเยาวชน ดีกว่าให้เขาไปนั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นเกม หรือว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์เลาะหม่องนั่นเลาะหม่องนี้ เฮามีการส่งเสริมให้ลูกให้หลานเฮาได้ฝึกฝีมือ คณะกรรมการ หรือว่าพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน ลูกศิษย์ลูกหา ทางพระอาจารย์เพิ่นก็ให้ฝึกในการปั้นพญานาค
ทุกอย่างมันก็ต้องคือการเรียนรู้เนาะ
ครับ นี่คือสีทาบ้านครับ
เออ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้
การลงสี การปั้น เป็นงานฝีมือ ซึ่งสามารถเปลี่ยนมาเป็นอาชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเรียนรู้ นี่คือแนวทางหนึ่งนะในการพัฒนา พระอาจารย์อริยพล เพิ่นได้พาพี่น้องในชุมชนได้ฝึก อย่างน้อยๆ ทุกๆ คนที่เข้ามาก็จะได้ฝึกในส่วนตรงนี้ ถ้าว่าเป็นแล้วก็สามารถไปประกอบเป็นอาชีพได้ เพื่อเลี้ยงครอบครัวเฮาได้ นี่คือส่วนหนึ่งครับที่ผมเองมีโอกาสได้เข้ามาร่วม มาเบิ่ง ได้มาประชาสัมพันธ์ มาเห็น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกุศโลบายดีๆ ของพระอาจารย์อริยพลอีกส่วนหนึ่ง หลายๆ ท่านที่มองอยู่ภายรอบนอก ก็อาจจะมองไปว่า ในบริเวณวัดเฮามีการปลูกฝังเรื่องความเชื่อ มีการปลูกฝังในด้านทางโชคลาภ แต่ว่าในเนื้อในแล้ว เฮาจะเห็นว่าการสร้างงาน จากการปั้น การสร้างพญานาค ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นอาชีพได้ แม้กระทั่งการเย็บบายศรี การเฮ็ดสถานที่ไว้ให้พี่น้องได้เอาสินค้าเข้ามาจับจ่าย เอามาขายสำหรับพี่น้องที่มาขอโชคลาภขอพร ถ้าจะถามว่าเพิ่นเอาทุนมาแต่ไสนะ อันนี้อาจจะหลายคนอาจจะสงสัย ซึ่งพี่น้องที่เข้ามาขอพร มาเปิดโชครับทรัพย์ เข้ามาขอพรอยู่ในบริเวณวัดภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ หลายๆ คนก็สิประสบความสำเร็จในสิ่งที่ได้เข้ามาขอ เพราะว่าภพภูมิเพิ่นใจดี ภพภูมิเพิ่นเปิดให้พี่น้องได้เข้ามาขอพรในตรงนี้ พี่น้องสมปรารถนา พี่น้องบางท่านก็ได้โชคได้ลาภ ก็กลับเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาเป็นเจ้าภาพ สร้างนั่นสร้างนี่ นี่แหละครับคือทุนที่ได้เข้ามาจากพี่จากน้องที่มาร่วมเฮ็ดบุญ เฮาจะเห็นว่าหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ด้วยความศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องที่ได้เข้ามาขอพร ขอโชค ขอลาภ ซึ่งเป็นกุศโลบายหนึ่งที่ทางพระอาจารย์อริยพลเพิ่นได้พาชุมชน พาคณะกรรมการได้เฮ็ด ผมเองก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในด้านงานส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์พระพุทธศาสนา เป็นกุศโลบายหนึ่งที่พระอาจารย์เพิ่นก็ได้คุยกันกับผมเองกับทางคณะกรรมการว่า ถ้าหากว่าเฮาบ่มีสิ่งต่างๆ เกิดขึ้น เพื่อเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้สนใจที่อยากจะเข้าวัดเข้าวา เพื่อที่จะให้ลูกให้หลานเฮาได้เข้ามาในบริเวณวัด เพื่อที่จะได้สอดแทรกพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธศาสนาเข้าไปนำนี่ มันก็ยากในปัจจุบันในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สิ่งต่างๆ ที่ปลูกสร้างขึ้นมา ก็เพื่อที่จะเป็นกุศโลบายให้พี่น้องได้เข้ามากราบไหว้สักการะขอพร ทางพระอาจารย์เพิ่นก็จะได้เว้าหลักธรรมคำสั่งสอนได้เผยแผ่ ให้พี่ให้น้องที่ได้เข้ามาขอพรแต่ละคน
เอาไปตรงนี้
นี่คือเป็นกุศโลบายทางธรรมอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเฮาจะเห็นในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะยุคเทคโนโลยีในปัจจุบัน อยากจะให้พี่น้องได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ ว่าภายในเป็นจั่งใด ภูยอดทรัพย์วัดถ้ำไฮ บ้านโศกชัน บ้านกะลึง ตำบลสารภี อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี อยากจะให้พี่น้องได้เข้ามาสัมผัสเบิ่งครับ
ท่านน้อมนำคำสอนพุทธองค์มาสู่ใจ ควรแก่การกราบไหว้บูชา จุดธูปเทียนบูชาองค์ปู่มุจลิน